หาเงินใช้เองตั้งแต่อายุ 17 ปีค่ะ แบมแบมอดีตนักร้อง GOT7 ซื้อบ้าน 10 ล้านให้คุณแม่ที่ประเทศไทย อย่างไรก็ตามภายหลังการแถลงข่าวแฟนๆจำนวนมากก็กล่าวชื่นชม ถึงความกตัญญูหนุ่มแบมแบม เพราะว่าแม้จะอายุเพียงแค่ 17 ปีในตอนนั้นแต่เขากลับทุ่มเทกับการทำงาน จนซื้อบ้านหลังใหญ่เป็นของขวัญให้กับคุณแม่ได้ โดยทั้งนี้ก็มีกระแสข่าวนะคะ ออกมาให้ได้เห็นกันแล้วค่ะว่าหนุ่มแบมแบมไม่ธรรมดาเลย เพราะนอกจากจะมีพื้นที่กว้างแล้วสำหรับบ้านของเขา ยังมีว่ายน้ำเป็นแบบสระที่แบบดูดีอีกด้วย แววการสนับสนุนในครั้งนี้นั้นบอกเลยนะคะว่าราคาเนี่ยบ้านหลังนี้มากกว่า 10 ล้าน หนุ่มน้อยเลือดไทยที่มีโอกาสไปโกอินเตอร์โชว์ศักยภาพสำหรับเพลงเกาหลี อีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถจริงๆ จะเป็นยังไงทางทีมงานต้องขอชื่นชมถึงความกตัญญูของเขาเลยล่ะค่ะ